สวัสดีครับมาพบกับในช่อง
สวัสดีครับมาพบกันในช่อง
Kcc Smile
เย้
เย้ วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นนะครับ เย้
งั้นเรา
เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องนี้กันเลยนะครับ
มาแกะ อันนี้ของใคร
ทำทันที
เดี๋ยวเราจะมาทดสอบว่าใครรู้ชื่อ เราจะทดสอบกันดีก่อนนะเอาตัวนี้ชื่ออะไร
เดด้า
พีเตอร์
ไหนตัวนี้เหรอ มาริดา
อันนี้แคนดี้
มันเจล
เอ้ย อะไร
เอเลีย
พีเตอร์
แอเรียล
แคนดี้
อะไร
พีเตอร์
ซินโดเรลล่า
แคนดี้
เจลอะไรล่ะ
อันนี้พีเตอร์
ก็ หนู
แคนดี้
ก็ยิงเบล
พีเตอร์
เจ้าหญิงเบล
ใครจะแกะตัวไหน
อันนี้
ตัวนี้ไหม
น้องแกะตัวนี้นะ เดี๋ยวเอาเนี่ย
เดี๋ยวสองตัว
เฮ้ย
ไม่เอาเอาอันเดียว
เอาตัวนี้
เอาสองอัน
ตัวเดียวอีกตัวเดียวจะแจก
นี่นะครับได้กันแต่ละตัวแล้วนี่
มา เดี๋ยวเราจะมาแกะ
ผมได้เอเรียครับ
ผมได้เบลค่ะ
ผมได้มาริด้า
เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยแกะพร้อมกันเลยนะครับ1 2 3ชื่อ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นี่น้องยังคน นี่นะครับผมได้เป็นเอเรียอู้นี่ไง
ได้แล้วครับ
มันก็จะแบบปิดแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้
นี่มีเสียง แยกตัวเนี้ย
แกไม่ได้อะ
ก็แกะน้อง กดตัวนี้แต่มันไม่มีเสียงเพราะมันยังไม่มีท่า
เดี๋ยวมันต้องกดข้างหลังก่อน
ก็มันไม่มีเสียงเจ้าของร้านหรอก
ไหนดูสิ
นี่ค่ะ
ของแคนดี้สีผม
ว้า
เดี๋ยว
เสีย
ว
ผมจะเป็นชาวล็อกให้ดู
ผมสีดำค่ะ
ไหนขอดูหน่อยค่ะ
ผมสีแดง
ผมสีน้ำตาลครับสีน้ำตาล
ดูตามันหน่อยสิคะ
นี่ค่ะ
ดูตาหน่อยสวยไหม น่ารัก
อยากจะไปแต่งหน้าให้มันนะแม่
อันนี้
ให้มันแต่ง
ดูตัวนี้หน่อยดูตัวนี้หน่อย
ผมสีแดงมงกุฎสีแดงเป็นเพชรแล้วก็หน้าตาสวยงาม
ขอดูตาหน่อยสวยไหมดูหน้าหน่อย ดูชุดหน่อย
ชุดจะเป็นแบบชุดแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ของผมนะครับก็จะเป็นผมสีแดงแล้วก็มงกุฎสีเขียวแล้วแววตาก็จะเป็นแบบเปล่งประกายหน่อยแล้วชุดก็ดีไซน์มา
ตัวนี้สวยนะหันหน้ามาหันหน้ามา
นี่
ตัวนี้สวยมาก
ตัวแล้วหางนางเงือกก็จะเป็นแบบ มีกาเพชรแล้วก็จะมีเท้าและขานะครับ
อีกตัวหนึ่ง
แบบตัวสุดท้ายผมรีวิวเอง
ว้า
อุ๊ยมงกุฎร่วงของเตอร์
ไหนอีกตัวหนึ่ง
เอออันนึงด้วยอ่ะ
ขอดูอีกตัวหนึ่งหน่อย
ผมจะเป็นสีทองทองอ่อน
เราจะเอาอันนึง
ทองทอง
ๆหน้าเขาจะเป็นแบบมองบน
เราจะเอาอันนึง
อ่ะอันหนึ่งอันหนึ่งแค่นี้เอาอันหนึ่ง
เราเอาอันนี้
ได้ค่ะแคนดี้รีวิวหน่อยค่ะ ผมสีอะไรคะ
ถ้ารองเท้าเตอร์ไม่มี
นี่ค่ะ
ดูตาดูหน้าดูหน่อยดูหน้าหน่อย
ไม่มี ก็น้องเป็นนางเงือก
สวยมากเลยค่ะ
มันจะมี
มีหลายแบบเลยค่ะไม่ก็อย่างเบล
มีอะไรบ้างคะชื่ออะไรบ้างคะ
เจล่า
แล้วก็
แอเรียล
มอริดา
มาเรดา
ทั้งหมดนี้ราคาเท่าไหร่คะ
499 บาท
4ตัว499 บาทนะคะเด็กๆ
ซื้อที่จากเซ็นทรัล
เราซื้อที่เซ็นทรัลศาลายานะคะ
เราไปมาแล้วนะครับได้ของมาเยอะมากเลย
น่ารักมากเลย เดี๋ยวเราจะ
ต่อไป
ไว้เล่นกันเนาะต่อไปกล่องต่อไปเร็ว
กล้อง
วีเตอร์
ของ
ของผมเองนะคะเป็น
อะไร
โรยแบง
LOL
ของใคร
สัตว์ของพีเตอร์ LOL สัตว์เลี้ยงนะ
ของพิกเตอร์
เดี๋ยวแกที่แกะให้มา
คะแบบใหญ่เลย
เอาแกที่แกะให้มา
เดี๋ยวให้พีเตอร์แกะ แกะได้เปล่า ได้ไม่ได้ให้พีเตอร์
ตัวพีเตอร์ไม่ได้
เดี๋ยวอยู่แล้ว
แกะได้ไหมคะ
มารีวิวนี้ก่อนเป็น Adventure
ระหว่างที่เราผมแกะใช่ไหม
นี่เดี๋ยวดู
ได้แล้วนะ แม่หนูแกะอย่างนี้อ่ะ
ไหนมีโอ้มีไฟด้วย
อ๋ออันนี้ไงแม่ข้าง
มีไฟด้วยดูดิมีเสียงไหมมีเสียงไหม
ไม่
มีเสียง
มีจากพี่โดไงพี่โดก็พูดเสียงมา นี่
แม่มันมีไหม
ทำไมมันแกะยากยากกินขนาดนี้
อันนั้นไฟถ่าน
เป็นที่ลำโพงอะมี
โอ๊ย
ไหนดูหน่อย เราไม่ได้ถามคนขายมา
ว่า
ว่ามีเสียงไหม ก็น่าจะไม่มี
พี่อย่ามายุ่งนะเดี๋ยวมันบาด
อ่ะ อันนี้ของพี่เคนโดพี่เคนโดซื้อมาเท่าไหร่
สวย
140 บาท
140 บาทนะคะมันคือหน้ากากอะไร
ไอรอนแมน
ไอรอนแมน ระหว่างรอพี่คอปเตอร์แกะนะคะ ตอนนี้ยังแกะไม่เสร็จนะคะ
รีวิวตัวอื่นเหรอก่อนไหมนี่
ให้แคนดี้ใส่บ้างไหนลองให้แคนดี้ใส่แคนดี้ใส่ได้ไหมคะ
ได้
แม่หนูแกะไปอย่างนี้เลยนะ
ใส่ไม่ได้ขอดูก่อน
เอาไหนแกะแล้วขอดูหน่อยค่ะรีวิว
นี่ครับมันก็จะมี ตุ๊กตานี้ LL เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็มีเป็นหวีแล้วก็มีเป็น กิ๊บนะครับเก็บลายดอกไม้เดี๋ยวเรามาแต่งตัวกันให้ดู
ไหนขอดู
น่ารักมากเลย
เดี๋ยวขอไปของคุณค่ะ
อุ้ย นี่มันหมุนได้เฮ้ย พัง
เอาไปมา
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย น่ารักมากเลย
เดี๋ยวพี่เตอร์ติดกิ๊บให้มันก่อนนะ
อ่ะติดกิ๊บก่อนค่ะติดกิ๊บก่อน
มาเร็วๆเอง
<laughs> แคนดี้ของพีเตอร์ค่ะของพี่คอปเตอร์
เราจะทำให้ไปกับตัวเอง
อ่ะงั้นพี่คอปเตอร์ รีวิวอันต่อไปค่ะ
ไม่ค่อยทำวันนี้ เดี๋ยวค่อยทำ
นี่นะครับเราจะมารีวิวทางด้าน Marvel Adventure กันต่อเลยนะครับนี่ก็จะเป็นหน้ากากที่ผมใส่ไปเมื่อกี้นะครับเป็น Iron Man มีไฟนะครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อนตัวนี้จะเป็นชอเป็น มันจะถือค้อนที่ทุกคนจะถือไม่ได้เพราะมันจะหนักมากเลยนะครับ
แต่ทำไม
ผม
คุณทอถือได้ครับ
เพราะเขาเป็นเจ้าของไงครับ
เอาเหรอ
นี่ครับเพราะว่าทอเป็นเจ้าของตอนนี้นะครับ แล้วผมซื้อมาในราคา120 บาทนะครับที่เซ็นทรัล
แพง
เริ่มมาดูที่ตรงนี้กันบ้างเลยตัวนี้ก็ชื่อว่าธานอสเป็นฝ่ายโกงหรือไม่ใช่ฝ่ายโกงเป็นฝ่ายร้าย
ฝ่ายร้าย
ที่จะต้องจะ
ทำคนอื่น
ทำคนอื่นตอนแรกมันจะมีแบบอัญมณีหรือ Infinity Stone ยังไม่ครบนะครับมันก็ต้องไปหา โอเค
ดินแดนทั่วทั่ว
ทั่วดินแดนตัวนี้ชื่อว่า Black Panther นะครับ
เป็นกษัตริย์
เป็นกษัตริย์ของ Infinity War นะครับ แบบ ในโรงหนังก็จะมีเป็นชื่อเรื่องว่า Black Panther นะครับเป็นแมวดำเสือดำนั่นแหละครับ เสือดำที่โดนคนฆ่าตายในข่าวอะครับแต่ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้มันจะเป็นคน เป็นกษัตริย์หัวฟู
แล้วมันสำคัญไหมครับตัวนี้
มันก็จะมีเล็บเอาไว้ป้องกันตัว
ก็อันนี้ก่อนไหมอ่ะ
เอาไว้ขวนได้ใช่ไหมครับ
ครับ แล้วก็ไข่ของ แอดเวนเจอร์นะครับแคนดี้แกะเร็วมานี่
มายืนแคนดี้มานี่ก่อน
มารีวิวแกะเร็ว
มานี่ มานี่
พี่โดไม่ว่า
มานี่มานี่มาเร็ว
แคนดี้แกะเปลือกแล้วนะครับ
แกะแล้ว
มาเอา
เอานี้วางไว้
เปลือกไว้ก่อนเดี๋ยวพี่จะให้แกะ เดี๋ยวอันที่เรารีวิวไปแล้วเราจะ
เฮ้ยตัวอะไร
เอาไปไว้ตรงอื่น
โอ้ได้อะไร มาขอดูก่อน
ว้าว ตัวอะไรจ๊ะ อะไร
สติกเกอร์ แต่อันนี้คือตัว อะไรแล้วผมขอแกะก่อนนะครับ
เดี๋ยว
จะขอดู
โอ้เอ้ย โอ้ปะ กษัตริย์เปล่า
นี่นะครับเราโดนหลอกเราได้เป็นตัวของอุลตร้าแมนมานะครับ นี่ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับเราจะได้เป็นทอแล้วก็ฮักแล้วก็ไอรอนแมน แล้วก็จะเป็นโล่กัปตันอเมริกาตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นไอรอนแมนตรงนี้ก็จะเป็น กัปตันอเมริกาตัวนี้ก็จะเป็นผู้หญิงโดดเดี่ยวอันนี้ก็จะเป็นฮักอันนี้ก็จะเป็นทอนะครับ
ผู้หญิงโดดเดี่ยว ผู้หญิงเขาชื่อว่าผู้หญิงโดดเดี่ยวแล้วครับ
เขาชื่อผู้หญิงผมไม่รู้จักชื่อ
แคนนี่ แกะเลยค่ะ
แกะหัวไอรอนแมนออกมา
ว่ามันมีอะไร
อย่าโดนหลอกอีกนะ
ฟองสุดท้ายที่เสียดาย
ฟองเท่าไหร่นะไข่อันนี้เท่าไหร่นะที่ซื้อมา
ว้าวมีขนม
อันนี้เหรอ
น้องบอกแล้วว่ามีขนม
นี่
90 บาท 90 บาท
แม่เจออะไร
พวงกุญแจ
พวงกุญแจไอรอนแมนอู้ไม่โดนหลอก
แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกขนมเหรอ
แล้วมีสติกเกอร์เป็นตัว
สติกเกอร์
แล้วนี่ก็คือ
บินได้
ขนมนะครับที่เป็น
อันนี้ก็จะเป็นให้เราเก็บสะสมแค่นี้ขอก่อน
สรุปก็มีพวงกุญแจกับขนมนะคะ
มันก็คือแบบเป็น
จริงๆก็
รูปแอดเวนเจอร์
รูป adventure อันนี้เราก็เก็บสะสมไปได้นะครับเป็นที่ระลึก
ไม่มีอะไรมากอันนี้เท่าไหร่อันนี้กี่บาทอันนี้กี่บาท
แล้วเก็บ อันนี้ก็90 บาทเหมือนกันครับ
90 บาท
ก็ไม่มีอะไรเลย
ต่อไปเราจะมารีวิว
ได้พวงกุญแจ
อันนี้เลย
มารีวิวม้าโพนี่นะคะ
แม่หนูแกะให้นะ
ม้าโพนี่อันนี้กล่องเท่าไหร่420 บาท
420 บาท
แกะ
เนี่ยครับแล้วก็แกะได้แล้วครับ
นี่ค่ะ
น่ารักมากเลย
เดี๋ยวโชว์นะคะ นี่ ของผมนะครับ
นี่ค่ะ
น่ารัก
ว้าวตัวนี้ปีกใหญ่มากเลยค่ะ
มีตัวอะไรบ้างคะเนี่ย
ผมไม่รู้ชื่อครับเพราะว่า มันไม่มีอะไรเลยก็คือแบบ ในเรื่องโพนี่มันไม่มีแบบสองตัวนี้นะครับก็คือแบบก็ทำมาเล่นๆนะคะ
อ๋อ
ก็คือเขาก็ไม่ได้ตั้งชื่อไว้ให้เขียนอะไรไว้ให้
มีอะไรบ้างมีหวีมีอะไร
แล้วในนี้ก็จะมีของเล่นในนี้ก็คือเป็น เครื่องแต่งกาย เดี๋ยวพี่เตอร์ตัด คราวนี้เอาไม่ออกเดี๋ยวพี่เตอร์ตัดเองเดี๋ยวมันโดนมือ เป็นสกอตเทป นี่ครับ แล้วก็จะมาแกะกันต่อเลย บิดไม่ออกไหม มา บิดออกมา โว้
แล้วก็มีกี แล้วก็มีหวี แล้วก็มีคนนี้
ก็มีอะไรอีกคะ
แล้วก็มีปีกมันแม่มันมีแม่ แม่มันมีปีกไหมคะแม่คนนี้มันมีปีก
อ๋อค่ะ
แล้วก็มันมีมงกุฎด้วยนะคะ ผมสีฟ้าใส่แม่เลยค่ะ
และตัวนี้นะครับเป็นอะไรมั่ง
นี่คือ พริกไทยอ่ะ
พี่พายเหรอคะ
ทุกคนนี้จะพายค่ะ น้องจะใช้ค่ะ นี่ค่ะผมมันสีชมพูค่ะ
ทุกคนก็แกะกันเสร็จแล้วนะ วันเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กัน เคนโดชอบอันไหนมากที่สุด
ชอบทุกอันเลย
ของที่เราซื้อมา
ชอบทุกอันเลยครับ
ชอบทุกอันเลยแคนดี้ล่ะคะแคนดี้ชอบตัวไหนมากที่สุดคะ
ชอบตัวเดียวค่ะ
ตัวไหนคะหยิบสิคะลูก
ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
โอ้
ก็ยังเบลค่ะ
ดูมัน
พี่คอปเตอร์
เจ็บหัว
พี่คอปเตอร์ชอบหมดเลยครับเพราะว่ามันน่ารัก
น่ารักหมดเลยอ๋องั้นเดี๋ยวพวกเรา เดี๋ยวเราจะให้เด็กๆไปเล่น
ไปขอตัวแป๊บนึง
กันก่อนนะคะโอเค
แล้วชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยครับ
แล้วเราดูกดกระดิ่ง
กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ
ที่ไหนเรานะคะบ๊าย
บ๊ายบา
บาย
บาย
ย
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเล่นกันเร็วไปเล่นกัน ไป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  ไปไป เล่น รอด้วย